ไทยพบอุซเบกิสถานวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม หนุ่มไทยลุ้นชนะเพื่อเข้ารอบ วอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองอูเมียประเทศอิหร่านทีมชาติไทยพบทีมชาติอุซเบกิสถานหนุ่มแดนสยามประเดิมแมตช์แรกกับญี่ปุ่นไปแล้วแม้พ่าย ศูนย์ถึงสาม เซตแต่แฟนกีฬาชาวไทยเต็มไปด้วยรอยยิ้มเป็นนอความพ่ายแพ้ที่มีความสุขเพราะฟอร์มของเราเล่นกับทีมอันดับสามเนชั่นลีกสูสีกว่าที่คิดสถานการณ์กลุ่ม บี เวลานี้ทั้งไทยและอุซเบกิสถานซึ่งแพ้มาทั้งคู่ต้องตัดกันโดยตรงเกมสุดท้ายใครชนะเข้ารอบทันทีผ่านเข้าสู่รอบจัดอันดับ หนึ่งถึงสิบสอง ต่อไปส่วนผู้แพ้ยังไม่กลับบ้านนะครับต้องหลุดไปเล่นจัดอันดับ สิบสามถึงสิบเจ็ด เป้าหมายของเรา คือการเข้ารอบต่อไปไม่ต้องสนใจว่าชนะแค่ไหนอย่างไรแค่ชนะเท่านั้นเข้ารอบเลยตอนนี้ถือว่ายังมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ วอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยพบทีมชาติอุซเบกิสถานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นเกมที่น่าจะสู้กันสนุกดูเดือดอีกนัดหนึ่งความพร้อมสองทีมเป็นอย่างไรไปติดตามบทวิเคราะห์กันครับ ความพร้อมทีมชาติไทยอันดับ หกสิบเอ็ด World Ranking หลังแพ้เกาหลีใต้คะแนนลบ ศูนย์จุดสี่สี่ ลดลงไปหนึ่งอันดับหากชนะอุซเบกิสถานได้คะแนนจะกลับมาแซงสวีเดนที่มี ranking เหนือเราบวก ศูนย์จุดสองสอง คะแนนเกมนี้คาดว่าปาร์คกีวอนเฮดโค้ชใหญ่ชาวเกาหลีจะยังยึดไลน์อัพเดิมไม่เปลี่ยนแปลงข้อดีอีกนิด คือเราได้เปรียบสภาพร่างกายภายได้พักมาสองวันเต็มต่างจากอุซเบย์ที่เพิ่งเล่นกับเกาหลีใต้แต่เกมใช้เวลาจบสามเซตอย่างนั้นมองว่าไม่ได้ถึงกับส่งผลชัดเจนนักผู้เล่นหลักของเรานำโดยกัปตันโอ๊ตอนุตระพรหมจันทร์ควงคู่หนุ่มฮัมนภาเดชพินิจดีทำผลงานกับญี่ปุ่นไปคนละสิบสองและสิบสี่คะแนนตามลำดับโดยรวมผู้เล่นไทยพร้อมเต็มที่สำหรับเกมนี้ คาดการผู้เล่นชุดแรกบุญยฤทธิ์วงธรเซเทอร์อนุตระพรหมจันทร์ประเสริฐปิ่นแก้วนภาเดชพินิจดีธนทัศน์ทวีรัตน์อนุรักษ์พันรำและธนภัทรเจริญสุขลิเบโร ความพร้อมทีมชาติอุซเบกิสถานอันดับ เจ็ดสิบห้า World Ranking อุซเบกิสถานโดยพื้นเพิกออกมาจากโซเวียตโครงสร้างของเขาจึงดีมากสูงใหญ่แน่นปึกค่าเฉลี่ยชุดนี้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรวอลเลย์บอลบ้านเขาพัฒนาอย่างน่าจับตาอย่างเมื่อเร็วๆนี้ชุด ยู สิบหก ของเขาเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์เอเชียแต่ชุดปัจจุบันจะไม่มีอาครอจอนโซบิรอฟซูเปอร์สตาร์ตัวเก่งของเขาที่เลิกเล่นไปเกมนี้คาริมจอนราคิมคูลอฟเฮดโค้ชของทีมไม่มีทางเลือกเตรียมส่งผู้เล่นดีสุดของเขาทั้งกัปตันทีมบันยอสเอกัมกูลอฟรวมถึงหัวเสาเก่งอย่างยูมิจอนยุนดาเชฟและซานจาอักตามอฟในตำแหน่งบอลเร็ว เป็นกำลังหลักของเขาซึ่งน่าสร้างปัญหาให้เราพอสมควรแต่หากปิดได้อุซเบย์จะหมดพิษสงในทันที คาดการผู้เล่นชุดแรกคาบิบโลคอนอาซิมอฟเซเทอร์บันยอสเอกัมกูลอฟบุญยอสเบกโคซินอฟยูมิจอนยุนดาเชฟซานจาอักตามอฟอาซิตเบกคอชโครปและโชคลูกเทมิรอฟลิเบโร สถิติพบกัน ระดับชุดใหญ่พบกันเกมทางการสองครั้ง สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไทย สองถึงสาม อุซเบกิสถาน ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบแปด ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่ สิบเอ็ด หนึ่ง ตุลาคม สองพันสิบสาม ไทย สามถึงศูนย์ อุซเบกิสถาน สองห้าหนึ่งห้า สองห้าหนึ่งเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสาม ผลงาน ห้า เกมหลังสุด นับเฉพาะชุด เอ แมตช์อย่างเป็นทางการ ทีมชาติไทย ชิงแชมป์เอเชียแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ถึงสาม เซต ชาเลนเจอร์แพ้กาตาร์ ศูนย์ถึงสาม เซต สี่ วี ลีกแพ้อินโดนีเซีย หนึ่งถึงสาม เซต ชนะฟิลิปปินส์ สามถึงศูนย์ เซต ชนะเวียดนาม สามถึงศูนย์ เซต ทีมชาติอุซเบกิสถาน ชิงแชมป์เอเชียแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ถึงสาม เซต อุ่นเครื่องชนะเนปาล สามถึงศูนย์ เซต ชนะเติร์กเมนิสถาน สามถึงสอง เซต แพ้มองโกเลีย สองถึงสาม เซต ชนะคีร์กีซสถาน สามถึงศูนย์ เซต บทวิเคราะห์ ดูจากสถิติหลายคนอาจมีเสียวๆ เพราะเราเคยแพ้มาแล้วแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นชุดหน้าใหม่ยกแผงถือเป็นช่วงมรสุมของเราทั้งตกรอบซีเกมอย่างชิงแชมป์เอเชียครั้งนั้นเราจบอันดับ สิบห้า รองสุดท้ายเลยเจอกันครั้งนี้ปัจจัยทุกอย่างทั้งผู้เล่นการพัฒนาและสภาพทีมเราเปลี่ยนยนแปลงใหม่อย่างสิ้นเชิงและทัวร์นาเมนต์นี้เห็นแล้วว่าเราสร้างปัญหาให้กับเกาหลีใต้ได้มากกว่าชั่วโมงนี้เราผ่านอุซเบย์ได้อย่างไม่ยากเย็น ผลการแข่งขันที่คาดทีมชาติไทย สามถึงศูนย์ ทีมชาติอุซเบกิสถาน ทัศนะ หนุ่มไทยฟอร์มแจ่มกว่า วอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยพบทีมชาติอุซเบกิสถานจะมีขึ้นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามเวลาประเทศไทย